สวัสดีครับ วันอังคารที่ 24 กันยายน 67 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk เข้มข้นมากยิ่งขึ้นสำหรับฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอลซึ่งจะโจมตีหนักเข้ากรุงเทลอาวีฟตลอดเวลา โจมตีหลายส่วนทั้ง 5 ส่วนเลยทั้งฮูตี ทั้งฮิซบอลเลาะห์ทั้งฮามาส ทั้งอิรัก ทั้งเลบานอน นี่คือภาพรวมของสงครามอ่าวเปอร์เซียที่จะเกิดขึ้น อยู่ที่อเมริกาซึ่งยังกองกำลังสนับสนุนถึง 3-4 หมื่นคนอยู่ในทะเลเพื่อจะป้องกันอิสราเอลนั้น อยู่ที่การเลือกตั้งวันอีก 40 วันข้างหน้าคามาลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์ถ้าทรัมป์มาพลิกกลับมาได้ สงครามก็น่าจะยุติเร็วขึ้นขณะทั้งคามาลาแฮร์ริส แม้แต่สงครามยูเครนกับรัสเซียที่ยังจะอัดเงินช่วยเหลือ แต่ก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ ขณะที่อิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์กับฮามาสนั้น ก็คงจะ maintain ต่อไป จะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนในการเจรจาจะก่อนเลือกตั้งหรือไม่ ที่โจไบเดนพยายามอยู่พร้อมกับแอนโทนีบลิงเคนนั้นจะมีความหมายหรือไม่ เรากลับมาดูmacro outlook นะครับเฟดก็ได้dot plot และประชุม และมีโอกาสพูดออกมาอีกรอบหนึ่งว่า โอกาสที่จะเปิดประตูcut ดอกเบี้ย มากกว่า เหมือนที่ผ่านมาคือ 50 basis point ก็เกิดขึ้นได้ นี่คือภาพรวมนะครับ ก็แสดงว่าไม่มีความเชื่อมั่นหรอกครับ เศรษฐกิจเริ่มเข้าสู่โหมด soft landing recession เกิดขึ้น เพราะหลาย ๆ ภาคส่วนนั้นยังอ่อนแอ ขณะเดียวกันบริษัทใหญ่ ๆ พวก tech เอยเทคโนโลยีเอยก็จะมีเงินทุนซื้อหุ้น share buyback กับ ไม่ว่าจะเป็น Apple 30,000 ล้านเหรียญ ขณะที่ Netflix 50,000 ล้าน 20,000 ล้านเหรียญ ขณะที่ Nvidia 50,000 ล้านเหรียญ Amazon ก็อีก 20,000 ล้านเหรียญ ทุกคนรอจังหวะ share buyback แต่ก็ทดสอบ all time high ตลอดสำหรับ Tech Stock กลับมาดูในภูมิภาคแถบอาเซียน Emerging Market นะครับ ที่ Asset Allocation จะไหลมาเพราะเงินดอลลาร์นั้นจะค่อยๆไหลลงทะลุ 100 เหรียญได้แน่นอนกลับไปสู่เมื่อ 7 ปีที่แล้วก่อนที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยตลอด 4 ปี เพื่อพยุงทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนั้น นั่นคือนโยบาย ทั้งเงินท่วมทั่วโลกอยู่ 7 trillion US ดอลลาร์อยู่นั้นสำหรับเฟดในอเมริกาก็เลยทำให้เงินสภาพหมุนรอบเก็งกำไรทั้งทองคำ ทั้ง commodity ทุกอย่างยกเว้น Energy เพราะอุตสาหกรรม EV จะเข้ามาแทนที่ในเรื่องของคาร์บอนเครดิต ในเรื่องของ ESG ในเรื่องของทุกชนิดในเรื่องการลด พลังงานสันดาปลงเข้าสู่หมวดธุรกิจใหม่คือโรงไฟฟ้า นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดในการเห็น asset allocation จากนี้เป็นต้นไปนะครับ ชัดเจนแล้วครับ ก็ดูว่าพุ่งเป้ามาแถบนี้เข้ามาทั้งจีน บางคนก็ สนใจที่จะจีนและใน เอเชียนั้นก็คือประเทศไทยใน Southeast Asia ก็มีโอกาสที่จะฉุดกลับขึ้นมาใหม่ สร้างความเชื่อมั่นทางการเมืองนั้น ที่จะค่อยๆเกิดขึ้น และมาตรการกระตุ้นของภาครัฐและมีทั้งกองทุนวายุภักษ์ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ นี่ขึ้นได้ด้วยทั้งหมดของโลกที่ยังยืนอยู่ได้ ก็ด้วยคือ Money Market เงินสภาพคล่อง dry up ของธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของสกุลทองคำที่จะทดสอบสิ้นปีนี้ 2,750 ถึง 2,800 เหรียญขณะเดียวกันในปีหน้าถ้ายังเทรนด์ของดอกเบี้ยลงอีกไม่น้อยต่ำกว่า 1.5% ก็จะผลักดันให้ commodity ทั้งสกุลทองคำทั้ง Equity ขึ้นในระนาบเดียวกันแน่นอน เพราะต้อง share buyback สำหรับ cover short position ที่ผ่านมาตลอด 2 ปี ทั้งตลาดหุ้นไทยทั้งทั่วโลกในอาเซียน ทั้งของประเทศจีนเช่นเดียวกัน อยู่ที่สร้างความเชื่อมั่นแหละครับ แต่ sector ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แน่นอนครับ ก็คือเรื่องของ Tech Stock เทคโนโลยีที่จะสกัดกั้นจีนออกกฎเกณฑ์มากที่สุด แล้วก็กล่าวหาว่ามีการเป็นสายลับขโมยธุรกิจ Tech AI ของอเมริกา แม้แต่ NVIDIA กับอาลีบาบา ก็ยังกล่าวหาในไปมาของโดยรัฐบาลสหรัฐ นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ครับทำให้อาเซียนนักวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆ ก็ เก็บ ข้อมูลต่างๆ แล้วก็เห็นชัดเจนว่าแกนิต Tech Stock จะเกิดขึ้น ฉะนั้นธุรกิจเหล่านี้นะครับที่ต้องเปลี่ยน ชิป supply chain ให้เป็นแกนิต tech เอยหรือแม้แต่ AI Tech Stock เอยทุกคนมีความต้องการถูก Take Over แน่นอน เพราะเหมือนกับ Intel แล้วครับ กับ ใน Day Apollo ที่จะเป็นเสนอราคา Take Over ถึง 5 billion US ดอลลาร์นี่คือภาพรวมนะครับ เพราะการพัฒนาการสร้างโรงงานใหม่ใช้เวลา 3 ปี 4 ปี สู้ Take Over บริษัทเก่าที่เป็นเทคโนโลยี แล้วมาพัฒนาเป็น AI ชิปขึ้นมาได้ นี่คือภาพรวมนะครับ จะเห็นเกิดขึ้นใน Southeast Asia แน่นอน รวมทั้งประเทศไทย ฉะนั้น เก็บหุ้นเหล่านี้ให้ดี เกาะเกี่ยวและท่ามกลางที่วิกฤตนั้นยังมีอยู่ความเชื่อมั่นจะเติบโตจริงไหมสำหรับประเทศจีน ถึงแม้จะได้ลดดอกเบี้ยลงไปแล้ว นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ครับ ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ ฉะนั้นโดยภาพรวมนะครับ กลุ่ม banking ปล่อยสินเชื่อก็ยังเป็น highlight monitor อยู่ในพอร์ต แล้วก็กลุ่มของโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานใหม่ทดแทน เพื่อสกัดกั้นคาร์บอนเครดิตต่างๆ ที่จะเติบโต ธุรกิจเหล่านี้จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเป็น Century Growth ต่อไปในอนาคต แล้วก็กลุ่มของเทคโนโลยี Supply Chain AI ทั้งหมดก็จะเป็น Century Growth อีก ยาวนานแล้วครับ 5 ปี 10 ปี เก็บหุ้นเหล่านี้เข้าพอร์ต และธุรกิจที่เข้ามาแทนแน่นอนครับ คือโครงการสุขภาพ Healthcare Management ทั้งหมด นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์จะเห็นเงินทุนไหลเข้ามาในประเทศไทย 2 แสนล้านสำหรับที่จะ cover short และในประเทศเองก็ต้องเป็นแสนล้าน โดยภาพรวมทั้งหมดตลอด 1 ปีจากนี้เป็นต้นไป ฉะนั้นเก็บให้ดีนะครับ หุ้นสิ้นปียังไงยืนยันว่าทะลุ 1,500 มาอยู่ที่ 1,550 จุด ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง และในครึ่งปีแรกปีหน้าก็ยังยืนยันว่ากระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลอยู่ได้ ไม่เกิดสะดุดขาตัวเองในการถูกฟ้องร้องโดยนักร้องเสียงใสทั้งหลายนะครับ ที่จะสอย รัฐมนตรีรัฐบาลออกและกระทบกับนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันเหมือนกับเศรษฐาโดนนั้น ภาพรวมมอนิเตอร์การเมืองไทยมีแค่นี้ แต่การลงทุนจะโซนไหลบ่าเข้ามาในโซน EEC ธุรกิจ chip supply chain และธุรกิจอุตสาหกรรม EV รถยนต์ไฟฟ้าที่พัฒนาเร็วขึ้นและไทยเป็น base ฐานภาคผลิต มีความต้องการ supply เหล่านี้ทั้งหมดแล้วครับ ที่เป็นเกี่ยวโยง sector ที่อยู่ในตลาดหลักหุ้นทั้งหลาย เก็บให้ดีนะครับ เชื่อว่าจะมีการ take over Delta HANA Calcom KCE เพื่อเปลี่ยนโรงงานเป็นอุตสาหกรรม AI Chip Supply Chain รองรับ Data Center Cloud Center ที่จะเติบโตแกร่งมาก และไทยเป็นฐาน base ของหุ้นเหล่านี้แหละครับ เก็บสภาพหุ้นให้ดี รวบรวม Overweight กลุ่มเหล่านี้ให้หนักเข้าไว้นะครับ โรงพยาบาล Banking โรงไฟฟ้า แล้วก็กลุ่ม chip stock ทั้งหมด แล้วค่อยมาพ่วงหากลุ่ม Consumption Consumer CPALL CPF CRC เท่านั้นเอง เลือกกันลงทุนครับ กลางปีหน้ามีโอกาสจุดทดสอบตลาดหุ้นไทย 1,700 จุดค่อนข้างมากแน่นอนแล้วครับ สวัสดีครับ